ภายใต้การขับเคลื่อน 10 นโยบายของนายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุข ประชาชนอย่างทันโลกทันสมัย ทันท่วงที โดยมีนายสุทธิพงษ์จุลเจริญ ปลัดกระทรวงมหาดไทย และนายอันสิทธิ์สัมพันธรัตน์ อธิบดีกรมการปกครอง นำการขับเคลื่อนแบ่งออกเป็น 5 ภารกิจหลัก และ 5 ภารกิจรองดังนี้ ภารกิจหลักที่ 1 การพัฒนาคุณภาพชีวิต และการสร้างรายได้ โดยการน้อมนำพระราชดำริมาประยุกต์ใช้ 1. ดำเนินโครงการใส่ใจทุกสุข ทุกครัวเรือน ภายใต้โครงการอำเภอนำร่องบำบัดทุกข์บำรุงสุข แบบบูรณาการ ปี 2565 โดยการนำข้อมูลไทย QM ปี 2565 ด้านที่อยู่อาศัยมาดำเนินการแก้ไขปัญหา ด้วยการนำ 7 ภาคีเครือข่าย มาร่วมซ่อมสร้างบ้านผู้ยากไร้ ผู้ด้อยโอกาส และกลุ่มเปราะบาง รวมจำนวน 26 หลังคา 2. ดำเนินโครงการ 1 ตำบล 1 หมู่บ้านยั่งยืน และโครงการยกระดับคุณภาพชีวิต และการเสริมสร้างเศรษฐกิจฐานรากของอำเภอเมืองลำปางอย่างยั่งยืน ภายใต้โครงการอำเภอบำบัดทุกข์บำรุงสุข แบบบูรณาการอย่างยั่งยืน ปีพ.ศ. 2566 เช่น 1. การซ่อมสร้างบ้านของผู้ยากไร้ ผู้ด้อยโอกาส และกลุ่มเปราะบางจำนวน 16 หลังคา 2. การพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อการเกษตรจำนวน 13 แห่ง 3. การส่งเสริมการบดอัดฟางข้าว ลดการเผาตำบลทุ่งฝาย อำเภอเมืองลำปางจำนวน 3,000 ไร่ 4. ดำเนินโครงการขับเคลื่อนขยายผล ศูนย์เรียนรู้ โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ระดับอำเภอ ประจำปีงบประมาณ 2565 อำเภอเมืองลำปาง ในพื้นที่ปลูกพืชผักสวนครัว ของวัดบ้านไร่ศิลาทอง ตำบลพิชัย อำเภอเมืองลำปาง โดยสนับสนุนงบประมาณจำนวน 100,000 บาท ยกระดับให้เป็นแหล่งเรียนรู้ ด้านหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และเมื่อวันที่ 9 กรกฎาคม 2566 ได้รับเกียรติจากนายสุทธิพงษ์จุลเจริญ ปลัดกระทรวงมหาดไทยตรวจเยี่ยม ภารกิจหลักที่ 2 การลดค่าใช้จ่าย พลังงานไฟฟ้าและน้ำมัน อาคารที่ว่าการอำเภอมีการติดตั้งโซลาร์เซลล์พลังงานแสงอาทิตย์ และติดตั้งเสาไฟฟ้าส่องสว่างโซลาร์เซลล์พลังงานแสงอาทิตย์ ในบริเวณพื้นที่รอบที่ว่าการอำเภอ โดยภายหลังการติดตั้งทำให้ค่าไฟฟ้าลดลงมากถึง 900 หน่วยต่อเดือน ภารกิจที่ 3 จัดระเบียบสังคม ปราบปรามผู้มีอิทธิพล 1. การป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ และปราบปรามผู้มีอิทธิพล เมื่อวันที่ 11 ตุลาคม 2566 อำเภอเมืองลำปาง และจังหวัดลำปาง ร่วมกับชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครอง ออกปฏิบัติการเขลางนคร ให้การช่วยเหลือเยาวชนผู้เสียหายจำนวน 5 ราย จากการค้ามนุษย์ของร้านวอร์มตับ ซึ่งเปิดเป็นร้านคาราโอเกะบังหน้า และเสนอปิดร้านดังกล่าวเป็นระยะเวลา 5 ปี 2. การออกจัดระเบียบสังคม ออกจัดระเบียบสังคมเชิงรุก หรือ Proactive โดยมีชุดปฏิบัติการจัดระเบียบสังคมอำเภอเมืองลำปาง และจังหวัดลำปาง ออกตรวจสถานบริการเพื่อให้คำแนะนำแก่ผู้ประกอบการ และผู้มาใช้บริการตามระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้อง 3. การแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบ ศูนย์อำนวยการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบอำเภอเมืองลำปาง แก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบ โดยจัดให้มีตลาดนัดแก้หนี้เป็นประจำทุกวันศุกร์และดำเนินคดีกับผู้มีอิทธิพล เช่น การจับกุมแก๊งทวงหนี้โหด บุกบ้านลูกหนี้ และข่มขู่ด้วยการเทขยะทิ้งหน้าบ้าน เมื่อวันที่ 18 ธันวาคม 2566 4. การปราบปรามจับกุมลักลอบเล่นการพนันผิดกฎหมาย เมื่อวันที่ 7 เมษายน 2566 เวลา 16 นาฬิกาจับกุมผู้ลักลอบเล่นการพนันบาการ่าจำนวนกว่า 40 คน พร้อมเงินสดของกลาง 84,150 บาท ในโรงแรมแกลนอเมซอนตำบลชมพู อำเภอเมืองลำปาง ตามการแจ้งเบาะแสของพลเมืองดี 5. การยกระดับความพร้อมปฏิบัติงานของกองร้อยอาสารักษาดินแดนอำเภอเมืองลำปางที่ 1 ฝึกซ้อมยุทธวิธีและระเบียบวินัยของสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนอำเภอเมืองลำปางที่ 1 ให้พร้อมปฏิบัติงานทุกมิติ โดยได้เข้ารับการประกวดผลงานกองร้อยอาสารักษาดินแดนดีเด่น ประจำปี 2566 และได้รับรางวัลที่ 2 กองร้อยอาสารักษาดินแดนที่มีผลงานดีเด่น ประจำปี 2566 ประเภทกองร้อยอาสารักษาดินแดนอำเภอ ภารกิจหลักที่ 4 การบริการประชาชนแบบ One Stop Service ที่ทำการปกครองได้ยกระดับการให้บริการประชาชนแบบ One Stop Service และเข้าร่วมประกวดการให้บริการตามแนวทางของศูนย์ราชการสะดวก หรือ GECC ประจำปี พ.ศ. 2566 โดยได้รับรางวัล GECC ระดับพื้นฐาน สีฟ้า ประจำปี 2566 ภารกิจหลักที่ 5 การแก้ไขปัญหายาเสพติด 1. ป้องกันและปราบปรามยาเสพติดเชิงรุก ด้วยการรีเอ็กซเรย์พื้นที่ตำบล หมู่บ้าน ชุมชน แบบบูรณาการ ร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ออกตรวจสอบ ปราบปราม จับกุม เช่น การลงพื้นที่จับกุมชายมีสารเสพติดพร้อมของกลางยาบ้า 3,832 เม็ด และอาวุธปืนลูกซองยาวไทยประดิษฐ์ 1 กระบอกในพื้นที่หมู่ที่ 8 ตำบลบ้านค่า อำเภอเมืองลำปาง ตามข้อมูลรีเอ็กซเรย์ในพื้นที่ และการตรวจสอบเรื่องร้องทุกข์ร้องเรียน ผ่านศูนย์ดำรงธรรมอำเภอ กรณีการจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้าให้กับเด็กนักเรียนของร้านอินฟินิตี้ลำปาง โดยเข้าจับกลุ่มเจ้าของร้าน พร้อมของกลางบุหรี่ไฟฟ้าจำนวน 2,108 ชิ้น 2. การบำบัดรักษาฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติด ศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมจังหวัดลำปาง สาขาอำเภอเมืองลำปาง จัดทำโครงการบำบัดฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติด ประจำปีงบประมาณ 2566 จำนวน 4 รุ่น รุ่นละ 50 คน รวม 200 คน รุ่นละ 15 วัน เพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งทางร่างกายและจิตใจให้กับผู้ติดยาเสพติด สามารถเลิกใช้ยาเสพติด และสอนแนวทางการประกอบอาชีพ 3. โครงการ To be Number One อำเภอเมืองลำปาง อำเภอเมืองลำปาง และภาคีเครือข่าย ได้ร่วมกันนำเสนอผลงานการขับเคลื่อนโครงการ To be Number One ในเวทีระดับภาคเหนือ ประจำปี 2567 และได้รับการคัดเลือกเป็นตัวแทนภาคเหนือเข้าประกวดในระดับประเทศต่อไป ภารกิจสนับสนุนที่ 1 น้ำดื่มสะอาดฟรี ลดค่าใช้จ่ายให้ประชาชน ในห้วงภัยแล้ง ปี 2566 อำเภอเมืองลำปาง ดำเนินการแจกจ่ายถังเก็บน้ำใสขนาด 1,000 ลิตร จากการสนับสนุนของภาคประชาชน ให้แก่หมู่บ้านที่ขาดแคลนถังกักเก็บน้ำดื่ม ในพื้นที่ 11 หมู่บ้าน ของอำเภอเมืองลำปาง ตลอดจนเข้าไปให้คำแนะนำการผลิตน้ำสะอาดบรรจุขวดสำหรับการบริโภคกันเองภายในหมู่บ้าน ภารกิจสนับสนุนที่ 2 พลังงานสะอาด อำเภอเมืองลำปางได้นำขยะเปียกจากเศษอาหารที่เหลือจากการรับประทานอาหารมาเปลี่ยนเป็นพลังงานชีวภาพในการหุงต้มประกอบอาหาร โดยทำการติดตั้งไว้ที่โรงครัวกองร้อยอาสารักษาดินแดนอำเภอเมืองลำปางที่ 1 นอกจากนี้ยังดำเนินการดังกล่าวในครัวเรือนพื้นที่ตำบลบ่อแฮ้วและตำบลบ้านเสด็จอำเภอเมืองลำปางอีกด้วย ภารกิจสนับสนุนที่ 3 การอำนวยความสะดวกและความปลอดภัยนักท่องเที่ยวอำเภอเมืองลำปางมีการออกตรวจรักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง เช่น งานบุญตามรอยศรัทธา ไหว้สาอริยสงฆ์เจ้า หลวงพ่อเกษมเขมโก งานเทศกาลสำคัญต่างๆ เป็นต้น โดยบูรณาการร่วมกับหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่ ออกตรวจป้องกันอาชญากรรม ในสถานที่จัดงานเทศกาลและประเพณี การลาดตระเวนตรวจสวนสาธารณะ และแหล่งมั่วสุมของวัยรุ่นเป็นต้น ภารกิจสนับสนุนที่ 4 การส่งเสริมเศรษฐกิจฐานราก การผลิต การตลาด และการจำหน่าย 1. อำเภอเมืองลำปาง ให้ความสำคัญกับช่องทางการจำหน่ายสินค้าโอท็อปและสินค้าท้องถิ่น เพื่อสร้างความมั่นคงทางด้านอาชีพ และรายได้ให้กับราษฎรในชุมชน เช่น การจำหน่ายสินค้าโอท็อปและจำหน่ายสินค้าท้องถิ่น ในงานประเพณี งานบุญตามรอยศรัทธา ไหว้สาอริยสงฆ์เจ้า หลวงพ่อเกษมเขมโก ภารกิจสนับสนุนที่ 5 การสนับสนุนพัฒนาสาธารณสุขปฐมภูมิ และการเตรียมความพร้อมท้องถิ่นรองรับสังคมผู้สูงอายุอำเภอเมืองลำปาง ประสานความร่วมมือกับสำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมืองลำปาง ขับเคลื่อนสาธารณสุขปฐมภูมิ โดยใช้กลไกรพสต อสม และกำนันผู้ใหญ่บ้าน ร่วมกันเข้าไปให้บริการประชาชนที่เจ็บป่วยถึงบ้าน ด้านการเตรียมความพร้อมท้องถิ่น รองรับสังคมผู้สูงอายุ 1. ส่งเสริมและร่วมกิจกรรมพัฒนาศักยภาพผู้สูงอายุ เช่น กิจกรรมมอบวุฒิบัตรแก่ผู้สูงอายุของโรงเรียนผู้สูงอายุตำบลต้นธงชัย กิจกรรมรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุตำบลบ้านเอื้อม การมอบโล่รางวัลให้แก่ผู้สูงอายุที่มีอายุ100 ปีขึ้นไปตำบลบ้านเป้า 2. เพิ่มบริบทของผู้สูงอายุอำเภอเมืองลำปาง ด้วยการให้ชมรมผู้สูงอายุร่วมการประชุมหัวหน้าส่วนราชการอำเภอเมืองลำปางเป็นประจำทุกเดือน 3. แต่งตั้งคณะกรรมการบริหารชมรมผู้สูงอายุอำเภอเมืองลำปาง เพื่อให้การบริหารชมรมผู้สูงอายุเป็นไปอย่างเอกภาพ และเป็นไปในทางทิศเดียวกัน และ 4. ร่วมกันจัดทำแผนพัฒนาสังคมผู้สูงอายุเป็นนโยบายสาธารณะของจังหวัดลำปาง